สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ เอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะ พี่น้อง เอามื้อนี้ก็พามาเลาะโคกเลาะเขาคือเก่าแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าเขามื้อนี้ก็เขาป่าไผ่เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ เอาพามาหาอิลอกเนาะค่ะ เนี่ยอุปกรณ์ของเฮาก็มีถุงเนาะค่ะ สิมีน้อยมีหลายซ้ำใดเฮาก็เข้ามาลุ้นมาตามกันเรื่อยๆคือเก่านะคะ พี่น้อง ไปเลยค่ะ อิลอกดอกแรกแหกหมานของเฮาค่ะ พี่น้อง ดอกตุ่มๆงามๆเลยค่ะ กำลังกินเลยค่ะ ดอกที่สองค่ะ ดอกนี้กำลังบานงามๆเลยค่ะ นี่ก็แม่นค่ะ ได้มาแล้วค่ะ สี่ดอกแล้วนะคะ ไปลุยต่อเลยค่ะ ป๊าด ดอกนี้งามคักค่ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่บักยาวเลยค่ะ ดอกนี้ก็งามงามค่ะ แต่ว่าสีเขียวเนาะค่ะ ดอกนี้กำลังบานค่ะ บานออกจั่งซี้ดอกงามเนาะค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆหลายหลายค่ะ ดอกนี้กำลังเฒ่าค่ะ นี่ สังเกตเบิ่งดอกมันเนาะค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้เฒ่าคักดอกค่ะนี่ พอเอาได้อยู่ค่ะ ป๊าด ดอกนี้อ้วนบักคักค่ะ เป็นตาแกงแซ่บแท้ค่ะ ดอกบักใหญ่ อึบ โอ้ ขาดซ้ำค่ะ โอ้ ดอกนี้ก็งามอีกแล้วค่ะ ปาด อยู่นี่สามดอกค่ะ โอ้ สี่ดอก ลีตาดีดีค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง อยู่นี่เป็นจุ่มเลยค่ะ คน งามๆเลยค่ะ ปาด ดอกบักใหญ่เลยค่ะ ดอกนี้ ว่ามันดงอิลอกคักๆแน่ๆนะคะพี่น้อง โอ้ พู้นน่ะ ยังบ่ทันได้แก่เนาะค่ะ กำลังพอดีเลย เด็กแก่แล้วค่ะ บ่เอาค่ะดอกนี่ แต่ว่าแถวนี้ต้นบ่ใหญ่ปานใดนะคะ แต่ก็บ่ถือว่าน้อยค่ะ ส่ำนี้ก็พอดีอยู่ แต่ก็บ่ใหญ่คือช่วงเฮามาแรกๆเนาะ โอ้ ดอกนี้งามแท้ค่ะ เบิ่งนี่ มักดอกจั่งซี้ค่ะ แพรว่ามันงามดีนะคะพี่น้อง เบิ่งนี่ เป็นช่อดีดี ดอกนี้ก็งามค่ะ ดอกนี้ก็งามอีกแล้ว เบิ่งหม่องนี้ค่ะ ดงมันคือกันค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าด มีแต่ดอกงามๆ มาเก็บกันเลยค่ะ โอ้ย ตาสะออนดงนี่ค่ะ มีแต่ดอกนี่ ผิดอย่างเดียวมันสั้น บ่เอาดอกค่ะ ดอกนะ บ่งาม <laughs> เอาพอเป็นดงแบบซีมีการเลือกค่ะพี่น้อง ดอกบ่ใหญ่บ่ยาว อีกดอกหนึ่ง งามๆ เลยค่ะนี่ โอ้โห กล้องสะเทือนเลยค่ะ ป๊าด โอ้ ดอกนี้เริ่มแก่แล้วค่ะ ดอกข้างๆ เฒ่าเลยค่ะ เนี่ย เอาบ่ได้เลย พู้น สองดอกพู้น โอ้ ดอกนี้ก็เฒ่าแล้วค่ะ บ่เอา มาแถวนี้มีแต่ต้นยาวๆเลยค่ะ จ้าพี่น้อง ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วนะคะ แพรวก็สิมาสรุปผลงานให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเลยนะคะ พุ้นนะคะ ได้บักหลายเลยค่ะ เต็มถุงนี้เลยนะคะ ประมาณ 5-6 โลได้นะคะพี่น้อง เบิ่งแน่พุ้นน่ะ มื้อนี้คัดเอาเลยนะคะ เอาแต่ไซส์ใหญ่ๆงามๆ ดอกงามๆเลยนะคะ มาผู้เดียวคัดเอาแบบสำบายใจเลยค่ะ บ่ต้องฟ้าวนะคะพี่น้อง พุ้นนะคะ โอ้ย แพรวออนซอนหลายนะคะ แฮ่งขึ้นไปสูง แฮ่งหลาย แฮ่งยอดใหญ่ยอดงามเนาะค่ะพี่น้อง ต้นใหญ่ต้นงามเนาะ พุ้นน่ะ มีแต่ดอกตุ่มๆอ่อนๆเนาะค่ะ เฮาเลือกเอามื้อนี้ ดอกใดแก่เฮาบ่เอาเลยเนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้แพรวก็สิพอไว้ส่ำนี้นะคะพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำแน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ